จะพาทุกคนไปเที่ยวที่หัวหิน ถึงแล้วหัวหินแล้วทุกคน กุ้งตัวใหญ่มาก
อืม
โอ้ ทำไมเขาขับเร็วจังเข้าไปแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนายแล้วนะคะในช่อง Natalee World นะคะ คลิปวันนี้นะคะนาจะพาทุกคนไปเที่ยวที่หัวหิน เป็นถิ่นมีหอย ไม่เกี่ยว ในวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปกินลมชมวิวนะคะที่ทะเลลาลาลาไปทะเลทริปเนี่ยก็คือไปทั้งบ้านเลยนะคะ ก็คือเป็น Family Trip อีกหนึ่งทริปนะทริปในครั้งนี้จะสนุกแค่ไหนนะคะ ตามไปดูกันเลย ตอนนี้ก็มาพัก กินข้าวกันก่อนนะ ระหว่างทาง
แต่แม่เดินไป KFC ก่อนนะ
แม่ไป KFC เหรอ
ไป KFC ก่อนไปดูดี
เออปะ
หาดี
ถึงแล้วหัวหิน นี่เรามากินข้าวกันนะทุกคน ร้านชมวิวซีฟู้ดนะจ๊ะ เฮ้ย อย่าลมดี เฮ้ย ถึงเลแล้วทุกคน ทะเล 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 กินข้าวกัน จ้ะ ร้านนี้นะ ดีไม่ยายดีไม่ยาย ยังไม่ได้ถ่ายกับยายเลยใน vlog นี้ ในโบกมือหน่อย
กำลังจะไปกินข้าวค่ะ
กินข้าวกินข้าว ไม่อารมณ์ดี ทุกคน โอ้ยดีจัง ทะเล สวยจัง บรรยากาศดีมากเลยอ่ะเนาะยายเนาะ
จ้า
ร้านบรรยากาศดีจัง
พอสั่งนี้เสร็จก็จะพูดเมนูต่อไป เรานึกว่ามีเมนูเดียวฟังใหญ่เลย
อืม
ออเดอร์ มาแล้ว
กุ้งตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก อิ่มมากทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมใช่ไหม นะจ๊ะ โอ้ยมีสปา เอ้ยเขาปั่นเขาเรียกเขาปั่น นู่น
ไม่เคยมา
คนสระน้ำอยู่นู่นเดี๋ยวจะพาไปห้องพักกัน
ลุงเอ๋บอกว่า
โอ้
คืนเดียวไม่มาเว้ย
ทำไมเขาขับเร็วจัง
เห็นว่า
แม่หันมาหน่อยพี่ตุ๊กตา
ฮัลโหล พี่ตาพี่ตา
ยายไม่ <laughs> ยายไม่ได้
หน้าใหม่ก่อนได้ไหมคะจะลงคอนเทนต์มาก
สระว่ายน้ำจะเปิด10 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ ครับ
โอ้ยายยายะ
เอาจริงๆก็ลงได้ตลอดผมว่า
ไอ้ยายะ
แค่ปิดไฟมันระวังนิดนึง
นั่นแหละนั่นแหละปิดไฟนั่นแหละที่เราต้องการ
กล้องฉันจะไม่ปลิวไปใช่ไหม
อ๋อหลังจาก 1ทุ่มเธอลงได้แต่ปิดไฟ
กล้องฉันจะไม่ปลิวไปด้วย
จากตัวห้องพักผมจะห่างจากหน้าทะเลประมาณ 150 เมตรนะครับ ถ้าเดินไปก็ตามทางถนนเส้นนี้ไปจนสุดได้เลย
เฮ้ย
จะมีห้องอาหารเย็นเปิดอยู่ที่ริมทะเลด้วย ได้ถึงหลังจากนี้ไปหรอก
เฮ้ย
150 เมตร ใช่ครับเรา
อ๋อไปทาน
ครับผม
ถึงแล้ว
อาหารเย็นที่
เย็นที่โรงแรมก็ได้
ใช่ครับผมจะมีห้องอาหาร
เป็นห้องอาหารของโรงแรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอยู่หน้าหาดเลย
เป็นซีฟู้ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จะเป็นพวก à la carte เลยครับผมเมนูหลากหลายรูปแบบหรือจะสั่งมาที่ห้องก็ได้เราจะมีเมนูวางไว้อยู่บนโต๊ะ
อ๋อ โอเค
เข้าไปแล้วนะ เฮ้ย แม่เข้ามา สวยมากทุกคน อ่ะถอดรองเท้ากันค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน เฮ้ย เข้ามาเข้ามา นี่ ทีวีนะคะทีวีกว้างใหญ่มากซึ่งไม่ได้ดูถูกต้องเฮ้ยมันดูทุกคนมันเหมาะกับคุณผู้หญิงอะทุกคนเข้าใจไหมเฮ้ยมันต้องแบบใหญ่ๆแบบนี้แม่ดีเนาะ
ซึ่งไม่ได้ดู เออดีมากดีมากเออ
มันแต่งหน้าคือแบบ เฮ้ยดีมาก
ไอ้ยะ
และนี่คือจุดสำคัญนะคะ โอ้ยดีม ที่นั่งตรงนี้ด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งมุมแบบว่าถ่ายรูปได้ <laughs> วันนี้จริงนอนได้เลยนะสอนนะ
ใช่
นี่ไง
นี่ไง
สระว่ายน้ำใหญ่มากอะใหญ่แบบสวยมากเลยอะสระว่ายน้ำ นู่นยาวไปถึงนู่นอะทุกคน
ขอวางก่อน
สุดยอด นะฮะ ดีมากห้องพักแบบ เตียงใหญ่ <laughs> กระจกใหญ่แบบสะใจมากเลยอะ อุ๊ยลืมให้ดูห้องน้ำ
ห้องน้ำดี
ไหนขอดูหน่อย
ห้องน้ำดี
ดึงโอ้โห
อ้าว
อ้าว เราทำอะไรคะ ก็ <laughs> คือมีเสียงร้อง มีห้องน้ำดีมาก ว้าวโรงแรมวันนี้ชื่ออะไรนะแม่ <laughs> เอาวันนี้หัวหินทุกคนห้องพักดีมากสระว่ายน้ำแบบ ยืนหนึ่ง ห้องน้ำนะคะ สวยมากอ่ะ ตามธรรมเนียม <laughs> ก็คือต้องแบบ หัวลงหมอนก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำนะคะแล้วก็ มาว่ายน้ำกันนะคะเอ้ามันโผล่ถึงกันเหรอ จริงป่ะ
เอาก็ท้ายห้องมันก็ถึงกันหมด
เอาเหรออย่างนี้นะแอบไปห้องยายก็ได้นี่ <laughs> ห้องยายอยู่นี่เหรอ
ไม่อยู่ติดเราปะ
ก็คือมากระโดดตุ้มตรงนี้ได้เลย
เฮ้ย ใช่
ใช่
ก็คือออกจากห้องมากระโดด
โอ้โหตรงนั้นก็ถ่ายได้ตรงนี้ก็ถ่ายได้
ตรงนี้ลึกปะเนี่ย
ไม่ลึก
1.2 เมตรเนี่ย
1.2
1.2
เด็กๆแม่ เฮ้ยป้าแม่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำมา เล่นกัน
ยังจุกข้าวอยู่เลย ลอย ยัง
อันนี้ไม่ใช่ห้องเราเราทำลายได้
ถ่ายให้หน่อย
เราจะทำลายห้องเขาห้องเพียบตัง เราจะทำลายเราก็จะออกไปแบบสวยๆนะคะทุกคน เพราะไม่ใช่ห้องเรา พุงออกแล้ว คืออะไรเนี่ยปลาวาฬเกยตื้น
ปลาดาว
เฮ้ยสวยมาก
อันนี้เหรอ อันนี้ก็โล่งอันนี้ก็โล่งอันนี้ก็โล่ง
เราเห็นสาวสวยคนหนึ่งอยู่ฝั่งตรงนั้นนะคะ เขากำลังจะกระโจนลง อุ้ยทุกคนดูดิ ดีอะเราจะแอบจุ่มนิดนึง น้ำเย็นดีมากทุกคน ก็คือฝั่งนู้นแบบ ฝั่งนู้นนู่นนี่แม่ฉันแซ่บมาก <laughs> ดีด ฝั่งนู้นคือแบบ ฝั่งนู้นคืออะไรก็ไม่รู้ แม่ก็คือแบบไม่รอแล้ว จะบอกทุกคนแม่นะว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> แต่คือแบบจะดันทุรังจะลงให้ได้นะคะ เพราะว่าสระที่นี่สวยมาก แต่ <laughs> คือว่ายน้ำไม่เป็น มาเตะมือนะ <laughs> ไม่ได้ต้องขอสัมภาษณ์ก่อน ไม่ได้ให้ว่ายน้ำมากี่ปีแล้วคะ
<laughs> เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมลอยได้
นี่ มัวว่าฉันไม่ยอม ฉันไปเปลี่ยนบ้าง ฉันไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ เราจะทำการเปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ภายใน3 2 1ชึบ เรง เรียบร้อย ต่อไปเล่นน้ำกัน ทำไมเหมือนน้ำมันอุ่นเหรอ
ก็มันอุ่นมันไม่เย็น น้ำมันอุ่น น้ำ ถ้าไม่ขึ้นสักทีมันจะเย็น
เฮ้ยดีอ่ะ
ยายมาดิ ดูทำไมมาเลย มาเลยมาเลยลงมา
เฮ้ยดีอ่ะ แม่ว่ายมานี่ แม่ว่ายมานี่ ว่ายแข่งกันไหมล่ะว่ายแข่งกันไหมล่ะ
กลับไหนเร็ว
เฮ้ยเขาบอกว่ามันยกน้ำหนักได้ไหนแม่ลองหน่อยนะ แม่น้ำไม่น่าช่วยน้ำหนักแม่ได้เลย นางเอกมาแล้ว นางเอก
If I could lay down beside you, I would.
ข้างหลังคือวุ่นวายมากอะ
จากน้ำแล้วก็ค่อยแบบทำอย่างนี้ไง
ข้างหลังคือวุ่นวายมาก
เดี๋ยวเข้าไปเข้าไป
ปัดไปทางนี้
คือจะบอกทุกคนคือน้ำไม่ได้ว่ายน้ำนานมากอะนี่คือแบบหลายปีนะเนี่ย ในรอบหลายปีเลยอะนี่คือการลงน้ำครั้งแรกของฉันนะคะ เห็นอย่างนี้คือเคยเป็นนักว่ายน้ำนะจ๊ะจะบอก แต่ว่าตอนนี้คือไม่ต้องถามนะ เพราะว่า <laughs> ว่ายไม่ได้แล้ว ลืมท่าไปหมดแล้วนะคะ คืนอาจารย์ไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือว่ายท่าอะไรสักอย่าง <laughs> ท่าลูกหมาจมน้ำ เราจะมาดำน้ำแข่งกันนะทุกคน ใครโผล่หัวขึ้นมาก่อนคนนั้นแพ้ โอเคไหม
อืม
ดิว
โอเค
<laughs> อะไรนะ
หนึ่งสอง
1 2โตไปไม่โกง
สอง
1
สอง
2
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันทำให้เห็นเลยว่าครอบครัวเราคือไม่ควรไว้ใจใครได้ เลวอะทุกคน สรุปรอไม่ได้จบ โอ้ยตอนกลางคืนเขามีจัดแบบนี้ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
ไปเลย
อุ้ย เขามีบ่อกุ้งเหรอ ปูยักษ์
หม้อใหญ่มากเลย
อ๋อ ว้าว โอ้โห
ปลาหมึกหนึ่ง ถึงห้องแล้วทุกคน <laughs> เมื่อกี้ไปกินก็คือแบบ อิ่มมากนะคะ อร่อยมากทุกคน กุ้งคือแบบโคตรสดอะปลาหมึกก็คือแบบกรอบนะคะ <laughs> กรอบอร่อยมาก นะว่ามันเป็นข้อดีนะ แบบเวลามาเที่ยวทะเลอะ เนาะคือทุกคนคิดเหมือนกันไหม คืออาหารทะเลที่นี่มันจะแบบสดเป็นพิเศษเนาะเออเป็นข้อดีที่เรามาเที่ยวทะเลนะคะ อาหารซีฟู้ดจะแบบ อร่อย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทริปนี้จะเป็นทริปเที่ยวหรือว่าทริปกินกันแน่นะ <laughs> คือเอะอะก็คือแบบเออเอะอะกินอะไรเงี้ย <laughs> แต่คุ้มนะเออคุ้มแล้วว่าที่แบบ มาเที่ยวที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะนอนละทุกคน พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้านิดนึงเนาะ เพราะว่า ตามโปรแกรมนะกะว่าจะไปหลายที่อยู่เนาะ หรืออาจจะไปที่เดียวก็ไม่รู้ <laughs> ก็ต้อง manage เอาเนาะพรุ่งนี้ คลิปในครั้งนี้นะคะ น่าจะแบ่งเป็น2 part นะ เพราะว่าคิดว่า คลิปมันน่าจะยาวเกินไปอะไรเงี้ย ก็จะแบ่งเป็น2 part นะคะ ก็ไปติดตาม part ที่2เลยนะ เจอกันพรุ่งนี้จ้า ไปนอนละง่วงมาก